การถอดบทเรียนวันจันทร์สดใสพร้อมใจใส่เครื่องแบบสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคที่ หก คุณธรรมด้านวินัย หนึ่ง ที่มาและความสำคัญ สำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคที่ หก มีการประกาศเจตนารมณ์ร่วมกันที่จะขับเคลื่อนองค์กรให้เป็นองค์กรคุณธรรม ตามหลักคุณธรรม ห้า ประการโดยยึดมั่นในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงการมีระเบียบวินัยในตนเองต่อองค์กรและสังคมความซื่อสัตย์สุจริตหลักธรรมทางศาสนาวิถีวัฒนธรรมไทย
โดย
สอง วัตถุประสงค์ เพื่อส่งเสริมภาพลักษณ์ที่ดีและความภาคภูมิใจในเกียรติศักดิ์ศรีของการเป็นข้าราชการและเจ้าหน้าที่ของรัฐ เพื่อปลูกฝังจิตสำนึกเรื่องการมีวินัยของการเป็นข้าราชการและเจ้าหน้าที่ของรัฐที่ดี เพื่อส่งเสริมให้ข้าราชการและเจ้าหน้าที่ดำรงตนเป็นแบบอย่างด้วยการแต่งกายชุดเครื่องแบบข้าราชการและรักษาภาพลักษณ์ที่ดีแก่องค์กร สาม ขั้นตอนการดำเนินงาน แจ้งให้บุคลากรภายในหน่วยงานแต่งกายชุดเครื่องแบบกรมเจ้าท่าทุกวันจันทร์ตามแผนส่งเสริมและพัฒนาองค์กรคุณธรรม คณะทำงานของจพหกสาขารวบรวมเก็บภาพถ่ายภายในหน่วยงานแต่งกายชุดเครื่องแบบในการรายงานผลผ่านทางกลุ่มไลน์องค์กรคุณธรรมจพหกและผ่านทาง Google Form ในแต่ละสัปดาห์เพื่อใช้สำหรับรายงานผลทุกวันจันทร์คณะทำงานจพหกสาขาจัดทำบันทึกผลการดำเนินกิจกรรมรูปแบบรายงานตามแบบฟอร์มพร้อมแนบไฟล์เอกสารหรือรูปภาพที่เกี่ยวข้องในรูปแบบไฟล์ พี ดี เอฟ ส่งไฟล์ พี ดี เอฟ บันทึกผลการดำเนินกิจกรรมผ่านทางระบบ Google Form ของจพหกเป็นประจำทุกวันจันทร์ สี่ ความสำเร็จของกิจกรรมบุคลากรในหน่วยงานเข้าร่วมกิจกรรมไม่น้อยกว่าร้อยละแปดสิบของกลุ่มเป้าหมายที่กำหนดส่งเสริมให้บุคลากรมีจิตสำนึกที่ดีให้บุคลากรได้ยึดมั่นในการปฏิบัติราชการอย่างมีระเบียบวินัยและมีความรับผิดชอบในการปฏิบัติตนตามกฎขององค์กรในการแต่งกายชุดเครื่องแบบข้าราชการในทุกวันจันทร์
บุค
ห้า ปัจจัยแห่งความสำเร็จการประชาสัมพันธ์ในหน่วยงานของกิจกรรมที่กำลังทำและให้ทำต่อเนื่องจนเกิดจิตสำนึกการสื่อสารสม่ำเสมอในการทำกิจกรรมและดำเนินกิจกรรมอย่างพร้อมเพรียงบุคลากรภายในหน่วยงานมีความตระหนักรู้ปัญหาอุปสรรคและแนวทางการแก้ไขสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาพัทยามีเจ้าหน้าที่ตั้งครรภ์จำนวนหนึ่งคนไม่สามารถแต่งกายชุดเครื่องแบบได้
มี มี บุค หก ไข